สบายดีป้าลุง สบายดีเบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน แหน่ พบพ้อกับช่องของบ่าวต้า
สวัสดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง กินมะม่วงเด้อ
นะ
กำลังกินมะม่วง
โอ้ ก็เดี๋ยวเจ้าสิพันหัวหลานเลย <laughs> งานมีดบ่เบิ่งหัวหลานเลย
ย่านบ่ทันนั่นน้องอ้อยก็เลยบ่ว่าง
เออ ย่านบ่ทันน้องอ้อยเพิ่นนะ น้องอ้อย เป็นอะไร แจ่วผ่านอยู่บ่ เออ ยังบ่ทันละกินเพิ่นนะ
แนวเย็น
แจ่วปลาแดกต่อน ปลาแดกปลาซิว นี่
ผ่านลงคอลง ผ่านคอลงฮอดลำไส้
พอท้องเรียบร้อย
ท้องเรียบร้อย
น้องสละก็กำลังกิน
น้องสละอันใด น้องสละก็กำลังสิกินพุ่นน่ะ <coughs> เนี่ย เป็นอะไร แจ่วผ่านอยู่บ่
ผ่านแล้ว เฮาก้อยทั้งที
ผ่าน เฮาก้อยทั้งทีว่าติ เฮาปรุงเพิ่มมาติ ซอยกัน ซอยกันปรุงพร้อม
นี่ สมบ่
สละ สละ
มันกินมะม่วง กินมะ
สละ สละ จอมป่วนกันทั้งนั้น
เปิดเลยนะ
สบายดีป้าลุงอีกครั้ง กินส้มหมากม่วงนำกันเด้อเนาะ หมากม่วงน้อย คุ้ยแจ่วปลาแดก ปลาซิว
กินส้มนำกันเด้อป้าลุงเด้อ
นะ
ใส่หัวหอมเยอะๆ ก่อน
แม่น ใส่หัวหอมเน้นๆ อ้าว เขาเจ้าว่ากินหัวหอมนะมันดีกระเพาะ เขาเจ้าว่า
มาทางนี้มันละชม
ก็เลยใส่หลายๆ เลย
แล้วเป็นกระเพาะ กินแต่หัวหอมเด้อ
ปลาแดกก็กิน
ก็เป็นอิหยังก็มันต้านหวัดเขาเจ้าว่า ช่วงนี้มัก ไผก็มักแบบว่าเป็นมะลำกองแกงนะ
โอ้ย
คล้ายๆ ว่าบ่อยาก
กินดอกกู
สบายสบาย
มันอ้าวแฮงบ่รู้ว่าแดด
อ้าวแฮงแฮง รู้สึกตอนนี้ยังรู้สึกปวดหัว อาบน้ำสองเทื่อแล้วมื้อนี้
คันคอมัน
มันฮ้อน ฮ้อนคือระเบิดนิวเคลียร์สิมา
อากาศมันฮ้อนโพด
มันก็เริ่มเลยแหละคือเก่า
สงครามโลกกำลังสิมา
ไม่กล้าเลย
เดี๋ยวว่าออกมาฮอดข่อยเด้อ ผัวกับท่านอะไรได้
ข้าวขากินงัวคือ
ไม่ก็ได้อีก
คล้ายๆ จี้ แล้วเจ้าว่ามันสิมีสงครามโลก บ่าวต้ามาแต่โรงเรียนบ่รู้ แม่ตามหุกนั่นแหละ อีแม่ขางัวกินนะ สงครามโลกสิมา
แม่นที่โลกสิแตกนะติ
เออ โลกสิแตก ขางัวกินนะ โลกสิแตก ไม่แล้วว่าตะเวนเปลี่ยนทิศเดี๋ยวนี้
จังได้ก็อย่าเผามาเด้อ ได้ผัวซะก่อน
มันเปลี่ยนบ่ มันเปลี่ยนบ่
ชาตินี้ต้องมีผัวทันที
เกิดมาชาติเดียวก็สิบ่มีผัวแล้ว
กูอยากมีเถอะมันลำบากมันผัวนี่
เจ้ากระป้านแม่สัก
อืม
เอาหยอกเจ้หก
โอ้
ป้าบ่ได้
น่ะ
ตื่นตานอนค่ะกะลิ
ป้าได้ป้าจะเห็นเลยเนาะอิสระ
พี่เกี่ยว
สาเหตุที่บ่ป้าอารมณ์ก็มาบ่มีบ่อารมณ์ แม่มึงรักหัวรักได้ก็จะว่าหัวเสียบเพราะว่าได้ตาเหลือกเลย
มาเด้อมาเด้อ
แล้วผัวเราเสีย
ฮะ เออไฟผ้าก็บ่ได้ดับไปเฮือนเนาะ
ว่าไปยัง
บ่มีบ่ได้ดัง
เปลือกยังอันนั้นน่ะ
ทั้งอยู่เถียงบ่อ้อนน่ะมีอยู่ไฟเตา
แม่มันดับอยู่บ่
น้ำยักษ์อยู่บ้าน
สละก็หยอดที่กัน
เฮือนไฟมีไฟหอยไฟบ่ได้ดับ
จะถามไผอีหยังบ่
อืม
แล้วก็เกี่ยวที่บ่ให้
คือเบิ่งแต่ลูก ไอ้ที่ถ่าย ไอ้ที่ถ่าย
ช่วงวะแล้วนะน้อย มันได้ยิ่งง่วงนอนง่วงนอนอยู่เลย
พวก
บหนาพระสีดัง
หยัง
มา20 บาทสิไปยังไห้
เจ้าบาท
อันจีบมันก็จะดังเหรอ
มาไหม
ดังเรื่องเจ้าเหรอ
มา
หากระหมากินบ่ได้
หาหมาเงินมาเนาะ เงินอื่นมาเออคน
มันติดเมียหรอ
อีร้อยเห็นได้ลูก
แล้วมากินสมม่วงแล้วประกาศหาละหัว ละหัวหาย
เขียนชื่อไว้บัด ชื่อเสือหัว นางสาระ
ประกาศพระบาทเรา หาละหัวเสีย ปาดออกที่หมดเบิด จะได้
มันแข็งเด้ ยันได้ไปหาหมอฟันเพื่อกินแล้ว ปาร์ตี้เฮาว้าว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 ว่าซั่น
เป้มันคือบ่หอยมันบ่ดี
มันฮ้อน
ว่าแม่พ่อ อู้มาจะบอกกระตัก
เบิ่ง อ้อยอ้อยอ้อย
อุ้ย มันเห็ด
แรงมาแบบบ่ได้เบ่งเลยนะ
ลวดเลย
ไหลตะเลย
สลามกับหัวคือกัน สลามกับหัว ยังตามันสลาม
เจ้าของน้ำท่านไร้ตาดเอาเลยเนาะ
มันกับหัวคือกัน
อ้อยอ้อยอ้อย
เฮ็ดแขว ม่วงเหี่ยวได้มันหมักซุปม่วง ซุปเหรอ
น้องอ้อนตีลังกาออกไปเลย สมแห้งหมด
เฮ็ดเขียว เดี๋ยวเรากินยังกันเนี่ย
กูสมก่อน
อืม อืม อืมจบ
นี่บาดมือกูละบาด
มาตึงว่ะ
โอ้ย ลองของมันบ่ดีแต่ของกูอยู่เลย
ของเสื่อม
ทั้งน้ำทั้ง
ของเสื่อมของเสื่อม
เป็นยังไงวะของเสื่อม
หมากนี่มันสมเพราะ
เจ้าเลย น่าจะ
อืม สู้บ่ถอยเนาะ บ่ถอยให้เด้อ เฮาก็อยากแซ่บคือเออเพราะเฮาก็แซ่บคือกัน
เป็นกระยางกินบ่ได้ กินจะคำ
ห่อนท้องวาบๆลุงเอ้ย
ทั้งน้ำทั้งเนื้อค่ะกะลีบาน ส่วนการนอนบ่มีอยากนอนบานในแล่นคำว่าหัวชีห้าวก็ได้
แม่ยังต้องกล้องว่าอีลุ่ม กล้องว่าอีลุ่มแรงความเลย
อยู่ข้างหน้าก็เลยแล่นนะหัวชีห้าว
ก็ไปบอก
ซาละคุยกันนะซาละ จะสิย่านยัง
กินกินกิน
อันนี้กินแล้ว
อืม
กินกลางนะผม นี่เห็น
อืม แทงขึ้นทางกลาง อ่าเจ็บแขนหักเลย
มาโต
ขอคำสุดท้ายและท้ายสุด
ก็เด้อยังบ่มีไผถอยอยู่
บ่ถอยให้เด้อ เพราะว่าต่อนปลาแดกบ่ทันละเบิด
ปาดโต
ตาซีมหมากนี่ให้เบิ่งแน่ จืดจืด
หวาน
เอ้า กะซั่นสิให้ซีม มันจืดหมากนะ ยังว่ามีรสส้มแน่
มา มา ชูบิ๊กหมากอันนั้นนะ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล
ซีมเบิ่งดูจักบิ๊กนะ
เวลาคนนอนก้นเนาะ ก็เลยไปบีบ
ไม่ใช่ได้เจอ
เอาให้ซีม เอาน้อยนี่ ในร้านหน่อยจ้ะ
โจรกรรมหมากม่วง เออ
เอาออกแน่ อันเจียนะ เอาออกแน่เจียนะ
หมากเกี้ยง
ส้มแฮง
เอาเจียออกแน่นะ
ไม่อยากกินเฉยๆ อยากกินกลับไปบางร้าน
เนาะ
มาเลยก็สิขออำลาพาจากลาป้าลุง ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมาตลอดเด้อ ขอขอบใจหลายๆ สบายดี
สบายดี
สบายดี กินกันแซ่บ